โอเค ฮู้ เงินมี เนื่องจากกิจใหม่เข้ามานะครับทำให้เงินเรา มีอยู่ระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวนะผมขอเปิดคอมเมนต์ก่อน จะมีคนบอ อุ้ย โอเค อ๋อ ได้ยินเสียงปะ เช็คเสียงหน่อย เสียงเบาวะฮัลโหลฮัลโหล test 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 เสียง ทำไมเสียงไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อ สักครู่สักครู่ อ้าวก็เปิด
เช็คไมค์ฮัลโหลฮัลโหล
คำนี้มา
test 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 เสียง ทำไมเสียงไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
headphone โอเค โอเคน่าดีละ คิดว่าดีคิดว่าได้ยิน
สักครู่ ก็เปิด ฮัลโหลฮัลโหล test test เสียง ไม่เสียงไม่ดีเลยอ่ะ Headphone โอเค โอเคน่าดีละ คิดว่าดีคิดว่าได้ยิน
โอ้มัน delay เยอะอยู่นะ delay เป็นนาทีเลยเดี๋ยวนะผมหา ปรับ setting ให้มันไม่ delay ก่อน